สวัสดีครับ Aek ครับ เดี๋ยวนี้พาไปชมงานติดตั้งชุดเครื่องเสียง ใน Xpander GT นะครับ อันนี้ก็เข้ามาอัปเกรดเครื่องเสียงของ Alpine เป็นรุ่น SPJ Series พร้อม Sub Box แปด นิ้วตัว เอส แปดร้อย นะครับ ตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการ damp ประตูทั้ง สี่ บานนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูงาน damp ทั้ง สี่ บานเลย แผงประตูถูกถอดทั้งหมดนะครับ แล้วก็เมื่อถอดแผงประตูออกมาเนี่ย จริงๆแล้วเราเดิมทีเราจะเจอพวกแผ่นพลาสติกพวกนี้ก่อน นะครับ แบบนี้ก็จะทำการรื้อทั้งหมดเลย แล้วก็ damp ลงไปในประตูแต่ละบานนะครับ เราใช้แผ่น damp แบบพรีเมียมของกริปนะฮะ แล้วก็เป็นแกน damp ไม่ทับสาย ลำโพง ติดตั้งแบบใช้ spacer ตรงรุ่นนะครับ ฐานรองตรงรุ่นเลย ติดตั้งเข้าไปในตำแหน่งเดิมไม่มีการตัดเจาะใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นการใส่แล้วก็บิดหมุนลองลงล็อกพอดีสายลำโพงก็เพิ่มเติมจากสายเดิมนะครับ โดยที่ไม่ต้องตัดต่อนะครับ ก็พ่วงกลับเข้าไปนะครับ แล้วก็บัดกรีสายใช้ท่อหดหุ้มให้เรียบร้อยนะครับ งานนี่ งาน damp ก็จะใช้ลูกกลิ้งพิเศษนะครับ รีด ทำให้สามารถรีดแผ่น damp ได้ แนบกับตัวประตูมากขึ้นนะครับ งานของเราจะเป็นแบบนี้ทุกบานนะครับ เดี๋ยวให้ดูบานหลังขวา ก็จะเป็นแบบเดียวกัน ไม่ทับสายนะครับ damp รีดให้แนบสนิทที่สุดกับตัวแผงประตู เพื่อสร้างความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ สร้างมิติเป็นห้องลำโพงให้กับชุดลำโพงของเรานะครับ ตัวนี้เป็น Alpine นี่คู่หลังเป็นแบบแกนร่วมนะครับ คู่หน้าแยกชิ้น นี้มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็เป็นแบบเดียวกันนะครับ ทั้งทางประตูฝั่งซ้าย งานติดตั้งเราเป็นมาตรฐานนะครับ แบบเดียวกัน ทุกบานเลย ไม่ทับสายใช้ spacer ตรงรุ่นไม่มีการตัดต่อนะครับ นี่แผ่น damp แบบนี้ แล้วก็ ตัวคู่หน้าแบบแยกชิ้นนะครับลำโพงวูฟเฟอร์ก็ได้ตำแหน่งเดิม tweeter ก็ลงในตำแหน่งเดิมเช่นกันนะครับ แบบนี้ ติดตั้งตำแหน่งเดิมเลย อพอเราใส่เสา A เข้าไปก็จะเป็นแบบเดิมนะครับ ส่วน sub box ก็ติดตั้งไว้ใต้เบาะคนฝั่งคนนั่งนะครับ เป็นรุ่น แอล ไอ พี ดับเบิลยู อี เอส แปดร้อย นะฮะ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ต่อแบบ อาร์ ซี เอ สายรีโมท สายไฟนะครับ เมนไฟ เดินสายเรียบร้อยเก็บงานให้เรียบร้อยทั้งหมดเลย แล้วก็ลูกค้าติดจอ Android ตั้งแต่ออกรถนะครับ เป็นจอแถม แล้วก็เก็บชุดพวกชุดสายไฟต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ ของเดิมมานี่บอกได้เลยว่าเละเทะมากนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดู Xpander จะแกะง่ายดึงออกมาได้เลย นี่งานติด งานผมก็จะคือ ถ้า ดูแล้วมันไม่ได้เกินความสามารถหรือเรือบ้ากระแบงหรือเป็นงานที่ยุ่งยากแก้ไขมากวุ่นวายนะครับ นายเอกก็จะเก็บงานให้ สวยๆแบบนี้เลยเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าไว้ใจเราแล้วนะครับ เราก็จะทำงานแบบ ไม่มักง่ายนะครับ แบบนี้เลย ก็ เดี๋ยวประกอบเสร็จนะครับ ก็มาฟังเสียงกันว่าจะเป็นอย่างไร นะครับ ในชุดอัปเกรดของ Alpine แบบนี้ เดี๋ยวรับชมในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ หลังจากประกอบแผงประตูเรียบร้อยนะครับ ตรวจสอบเช็คระบบทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็มาอยู่ใน Xpander GT นะครับ เดี๋ยวมาลองฟังระบบเสียงกันที่ได้จากชุดอัปเกรด Alpine นะครับ ในชุดอัปเกรดมีอะไรบ้างก็จะเป็นลำโพงคู่หน้าแยกชิ้นนะครับ คู่หลังรวมชิ้น มีดัมประตู ทั้งสี่บานนะครับ แล้วก็ sub box อยู่ใต้เบาะคนนั่ง การติดตั้งลงในตำแหน่งเดิมทั้งหมดนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเราฟังจาก แท็บเล็ตนะครับ ต่อบลูทูธเข้ากับจอ Android จอ Android ตัวนี้ลูกค้าได้เป็นของแถมมานะครับ ตอนออกรถ สเปคก็ค่อนข้างต่ำนิดนึง เวลาใช้งานใน YouTube อาจจะค่อนข้างช้านะครับ เราก็เลยต่อเป็นบลูทูธ จากแท็บเล็ตนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะฮะ ทีนี้กำลังขับของตัวลำโพงเนี่ยมันอยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์นะครับ เป็น normal normal power นะฮะ นี้ตัวจอ Android เนี่ยสเปคต่ำเนี่ยกำลังขับมันอาจจะไม่ถึง ผมอาจจะต้องเร่งเสียงดังขึ้นไปนิดนึงนะครับ โอเค มาฟังกัน
ฉันรู้ว่ารักของเราจบลง และคงไม่มีหนทาง ที่จะคว้าเธอกลับมา ฉันรู้ฉันต้องทนอ่อนล้า เหนื่อยต่อการห้ามใจ ไม่ให้รักเธออีกเลย ความจริงไม่คิดว่ามันยากเย็นเท่าไร จะทำใจให้เหมือนว่าไม่มีเธอ เช่น เดิม แต่กลับต้องหนักใจ ใจ หนึ่งฉันพร้อมจะลืมทุกอย่าง และพร้อมจะไปให้ ห่าง ให้ภาพความหลังลบเลือนออกไป แต่ใจ หนึ่งก็รู้ว่าทำไม่ได้ ไม่พร้อมให้ใจทนทรมานเมื่อยามที่คิดถึงเรื่องที่แล้วมา
อ่าเป็นไงบ้างครับ เราฟังเพลงไปแล้วนะจะรู้สึกว่า ระบบเสียงมีมิติเพิ่มขึ้นนะครับ มีรายละเอียดเสียงที่มากขึ้นกว่าเดิม เสียงไม่แห้งนะครับ เพราะ ด้วยตัวลำโพงที่มีคุณภาพที่ดีขึ้นนะครับ เราได้เนื้อเสียงเบสเสียงความถี่ต่ำจาก sub box ตัว เอส แปดร้อย ด้วยนะครับ เสียงบูฟเฟอร์ เสียงกลาง เสียงร้อง เนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนขึ้นมาเลย มีเสียงดนตรี มีประกายแหลมออกมานะครับ นี่ถ้าได้อัปเกรดเป็นระบบพวก ดี เอส พี เพิ่มขึ้นไปก็จะดีขึ้นกว่านี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดอัปเกรดเริ่มต้นนะฮะลูกค้าที่สนใจมองหาชุดอัปเกรดเครื่องเสียงอยู่ในราคาที่ไม่ได้สูงมากนะครับ ชุดนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง พร้อมงานติดตั้งก็แถม damp ฟรีให้สองแผ่นนะครับ ก็คือติดตั้งในประตูคู่หน้า ถ้าลูกค้าอยาก damp เพิ่ม คู่หลังก็บานละ หนึ่งพันสองร้อย บาท สองบานเป็น สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ ก็จ่ายเพิ่มขึ้นมาเป็นออปชั่นเสริมเพิ่มขึ้นมานะครับ หรือถ้าคุณอยากจะอัปเกรดซีรีส์ลำโพง จากตัว SPJ Series อัพขึ้นมาเป็น เอส หกสิบห้า นะครับ S Series ก็เพิ่มอีก ห้าพัน บาทนะครับ ก็จะได้เป็นชุดเซตนี้เลย ก็สนใจติดตั้งนะครับ ติดต่อในเอกที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก Facebook Fanpage YouTube Channel นะครับ Aek Racing Accessories นะครับ เข้าไปดูผลงานการรีวิวของเราได้นะครับ อ่าดูนะครับพิกัดร้านนะครับ ลูกค้าสนใจแล้วอยากจะรู้ว่าพิกัดร้านอยู่ที่ไหนนะครับ search ใน Google Map นะครับว่า Aek Racing Accessory นะครับ ก็จะขึ้นพิกัดมาเราอยู่ทวีวัฒนาซอยเก้านะครับ ถนนเลียบคลองทวีวัฒนาหรือเข้าทางพุทธมณฑลสายสี่กระทุ่มล้มสิบแปดได้นะครับ หรืออยากคุยรายละเอียดโทรมาครับ เบอร์โทรนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ใจ หนึ่งฉันพร้อมจะลืมทุกอย่าง และพร้อมจะไปให้ ห่างให้ภาพความหลัง ลบเลือนออกไป ใจ หนึ่งก็รู้ว่าทำไม่ได้ ไม่พร้อมให้ใจทนทรม ไม่อยากจะคิดถึงเรื่องที่แล้วไป ฉันพร้อมจะลืมทุกอย่าง